สวัสดีครับผมเสือขาวสอนฤมลครับ
อ่ะวันนี้เจอกับเพชรพัทยาไม่เคยชกกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
122 ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงครับน้ำหนัก
มา เกินจุดสองครับ
จุดสองซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมสอสมัยครับ
ที่เดิมไปนะกี่วันซ้อมมา
ประมาณ2 อาทิตย์ครับฟิตร่างกาย
เราเป็นมวยสไตล์เข่าหรือฝีมือ
ขอบฝีมือครับ
เข่าฝีมือนะเห็นพี่เขาไหมเขายังไง
ก็มวยเก่าเกมครับมวยฝีมือ
แต่เราได้สูงนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ สูง174 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ59 60ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ18ครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ตอนนี้
ประมาณ60ไฟครับ
60กว่าไฟต์3ไฟต์หลังเป็นไงบ้างดีบ้างยัง
แพ้2ชนะ1ครับ
แพ้2ชนะ1นะเวทนี้โอเคไหม
ก็โอเคครับ
122ไอ้วันนี้ร้อยเท่าไหร่นะ
122ครับ
มันบีบไปไหมมันใหญ่ไปไหมมันเล็กไปไหมพอดี
รู้สึกว่ามันใหญ่ไปแล้ว
ใหญ่ไปก็ไม่ต้องคุมเลยคุมกี่โลได้
มัน
2 โลได้ไหม
คุม ประมาณ2 โลกว่าครับ
อ๋อขอนิดหน่อยเองเอาเป็นคนจังหวัด
บนราชธานีครับ
เอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยอุบล
ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับวันนี้มาเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมเพชรพัทยาเพชรอศิลาหรือซิวมวยไทยครับ
วันนี้เจอกับเสือขาว
ครับผม สองครับ
122เป็นไงเหยียบตาชั่งครั้งแรก
ผ่านเลยครับ
ผ่านแล้วเราซ้อมอยู่พัทยาเลยซ้อมที่ไหน
พัทยาครับ
กี่วันซ้อมมา
2 อาทิตย์ครับ
เราสไตล์ไงมวย
ฝีมือรอโต้กลับครับ
ไอ้วินไอ้เสือขาวเนี่ยเห็นไหมเขายังไงเขาเข่าหรือว่าเขายังไง
ก็เขาก็เข่าเดินเตะซ้ายครับ
เราถ่ายรูปยังเมื่อกี้
ยังครับ
เขาน่าจะยาวกว่านะ
ยาวกว่าครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
164ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
58 59 ครับ
ปีนี้อายุ
31ครับ
ชกมวยมาเกินร้อยไหม
เกินครับ
ร้อยกว่ามีแน่นอนนะ
ครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
ชนะสองแผ่นดิน
ที่
ราชดำเนินครับ
แล้วก็ก่อนนั้นใน2ไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็ชนะศึกแดงขอทรายครับ ที่นี่ครับ
122มันพอดีไหมคุมไหม
พอดีครับ
กี่โลได้คุมมา
คุมมา3 โลครับ
เอาไม่เยอะ
ครับ
ล่าสุดก็ชก122ไหม
125ครับ
อ๋อนั่นไปปล่อยไปชกมัน
125
เอาละเป็นคนจากจังหวัด
จันทบุรีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
ก็วันนี้ฝากพี่น้องชาวจันทบุรีช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับ